ครับเราก็มาดูระบบตัดต่อ V แผงนะครับ ตัวตัดต่อ V แผงใช้ในกรณีที่ไฟเกิน ไฟพอดีไฟ ต่ำเกิน นะครับ เพราะว่า บางครั้งเราต่อแผงไว้แล้วเนี่ยครับองศาอะไรมันไม่ได้บางทีถ้าแดดแรงแดดจ้าอะไรแผงก็จะฟุ้งขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสตอน V มันสูงขึ้นให้ดูก่อนนะครับ จุดสังเกตก็คือไฟสถานะจาก solid state นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าหลอดนี้สว่างก็คือมันต่อถ้าหลอดนี้ไม่สว่างก็คือไม่ต่อนะครับ ให้สังเกตแล้วก็ VPV นะครับตอนนี้ 374V นะครับเดี๋ยวผมจะปรับ V ลงนะ ครับ ตัวโปรแกรมตั้งตัด ที่ 260V นะครับถ้าต่ำกว่านั้นคือปิดเลย นะครับ ตัวนี้คือมีแต่แผงอย่างเดียวนะครับที่เข้ามา สมมติว่าไฟการไฟฟ้าเราดับนะครับแต่มีแต่แผงที่จ่ายเข้ามาให้เครื่อง ถ้าเครื่อง ดึงโหลดไปใช้มากแผงมันจะจ่ายไม่ไหวมันก็จะปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผม test V ต่ำให้ดูก่อนนะเดี๋ยว V เกินเอา หลังจากนี้นะครับ เห็นไหมครับ V ต่ำนะครับ ทีนี้ ถ้าปิดอย่างนี้แล้วทำยังไงนะครับกด สตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทก็คือโหมด manual นะครับตรงนี้เป็นสวิตช์ manual ครับกดแช่ไว้ ให้รอขึ้นคำว่า PV ก่อนนะครับแล้วเราจะเห็นได้ว่าแผงตัวนี้กี่ V นะครับเห็นไหมครับว่า251ก็คือ ปล่อยแล้วมันก็จะปิดครับเพราะว่าไฟแผงไม่พอ นะครับ ทีนี้มาดูไฟ พอดีนะครับทีนี้ ไฟพอดีนะครับกดแช่ นะครับรอให้ขึ้นคำว่า PV แล้วปล่อยนะครับ ตอนนี้คือไฟปกตินะครับทีนี้ไฟเกินนะครับ ไฟเกินให้สังเกตจุดนี้ นะครับเครื่องจะ ตัดไฟแผงออกเลยเพราะว่าไฟเกินจะมีผลต่อเครื่องไฮโวลต์นะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นไฮโวลต์ผสมไฟบ้านนะครับ ไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ นะครับไฟเกิน นะครับ ดีดแผงออกนะครับ แต่ถ้ายังมีไฟบ้านอยู่ เครื่องก็จะเปิดอยู่แต่ว่าไม่จ่ายไฟออกแล้วก็ตัด V แผงออกไปนะครับเพราะไฟเกินนะครับทีนี้ถ้าไฟเกินเรามากดรีเซ็ตเครื่องจะเปิดไหม ครับรอขึ้นคำว่า PV นะครับ เห็นไหมครับสถานะตัวนี้นะครับผมปล่อยนะครับมันจะไม่เปิดนะครับ ไฟเกินก็ไม่ต่อเข้าไปนะครับ ไฟต่ำก็ไม่ต่อนะครับ ทีนี้มีผลดียังไงนะครับเวลา ที่เราต่อร่วมการไฟฟ้าอยู่นั้นน่ะมันต้องมีระยะเวลาช่วงหนึ่งที่แบบว่าไฟบ้านดับแต่เหลือแต่แผงนะครับเพราะว่าตรงนี้เข้า2แหล่งจ่ายนะครับ เครื่องบอร์ด high volt นะครับ นะครับ เห็นไหม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปรับลงให้ V พอดีนะครับ ปล่อย นะครับ